สวัสดีครับ เดี๋ยวผม Foxpe นะครับกับเกม Genshin Impact ในคลิปนี้เราจะมาทำกิจกรรมหัวใจหลักของเครื่องจักรกลวันที่ 2 กันนะครับ และเมื่อเรามาหาคุณเบอร์ทาวนะครับ คุณเบอร์ทาวก็จะบอกว่าเรามาได้จังหวะพอดีเลย โดยเจ้าเครื่องยักษ์ประมวลผลความเข้ากันได้กับวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะถามว่าผลเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าผลออกมาเรียบร้อยแน่นอน เพราะว่าคนสร้างเป็นฉันไงล่ะ ฉันเป็นชาวฟอร์แตงนะ และหลังจากนั้นเขาจะพูดโอ้อวดเกี่ยวกับชาวฟอร์แตงนิดหน่อยนะครับ โดยจากประโยคเหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่าชาวฟอร์แตงนั้นเก่งในการสร้างวัตถุดิบสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ และหลังจากนั้นคุณเบอร์ทาวก็จะถามถึงขั้นตอนต่อไปของเจ้าเครื่องยักษ์นะครับ โดยเป็นขั้นตอนที่ 2 ว่าเป็นอะไรกับเรานะครับ โดยคำตอบที่เขามีให้เราเลือกนะครับจะเป็นคำตอบที่ผิดหมดเลย แล้วคุณเบอร์ทาวก็จะเฉลยว่าคือการชาร์จพลังงานนะครับ โดยการชาร์จพลังงานเนี่ยคือการที่สมมุติเราจะไปเก็บพลังงานธาตุน้ำเราก็ต้องไปยืนตรงบริเวณแม่น้ำนะครับ และต้องถือเครื่องรวบรวมวัตถุดิบด้วยนะครับ ถึงจะเก็บพลังงานธาตุน้ำได้ และหลังจากนั้นเขาจะ mark ตำแหน่งในแผนที่ 3 ตำแหน่งให้เรานะครับ ให้เราไปเก็บพลังงานธาตุมาให้เขานะครับ โดยเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณที่ต้องเก็บพลังงานธาตุนะครับ มันจะมีมอนเฝ้าอยู่ เราจะจัดการมอนก็ได้นะครับ หรือไม่จัดการก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องยืนตรงตำแหน่งที่เขา mark ไว้นะครับ เพื่อเก็บพลังงานธาตุ
ご助力を。
風だ。
召喚化粧。はっ、行きます。はっ、ふっ。はっ。
失礼。取った。
私と共に雨宿りをしましょう。
踊りなさい。にゃっ。逃げようなんて思わないでよね。
こっちよ。こっちよ。
よいしょ。
おう、乱暴だな。ありゃ、弦が切れちゃった。
や、騒乱の憩い。
เมื่อเรารวบรวมเสร็จนะครับ ให้เรากลับมาหาคุณเบอร์ทาวนะครับ เมื่อกลับมาถึงนะครับ เขาจะถามว่าเครื่องรวบรวมวัตถุดิบใช้ได้ดีไหม แล้วก็ตอบว่าใช้ได้ดีนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะคิดจะเปลี่ยนชื่อเจ้าเครื่องรวบรวมวัตถุดิบนะครับ แต่เราบอกว่ามันเหมาะสมแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรอก แล้วเขาก็จะเชื่อเรานะครับ แล้วเขาก็จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป แล้วเราก็จะส่งเครื่องเจ้ารวบรวมวัตถุดิบให้เขานะครับ แล้วคุณเบอร์ทาวก็บอกว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อประมวลผลว่ามันเข้ากันได้กับพลังงานธาตุไหมนะครับ โดยจะให้เรากลับมาในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมรับเพชร 60 Primogem ตรงนี้นะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ